พี่นิกกี้คะรู้ไหมคะว่าคอนวีเนี่ยเขาฉลองครบ 9 ปี ตอนนี้เนี่ย Eucerin ก็เลยแจกโปรที่ดีที่สุดแห่งปีค่ะ
จะอันจะอี้กับมาเตอะเจียงใหม่เจียงรายพี่มาเหนือที่น้องพูดมาพี่รู้แล้วจากก้อยแล้วพี่ก็จัดมาแล้ว2 กล่อง
แต่ก็อย่าซื้อ item Eucerin สุดฮิตมาแล้ว นี่เลยค่ะ Eucerin Spotless Brightening Booster Serum up ให้ผิวมีกระจ่างใส แถมนะคะ ยังมีของแถมอีก 2 ชิ้นด้วยจ้า
แต่พี่อ่ะช็อปครบ 2,500 บาทได้โฟมล้างหน้าไซส์จริงดูสิหลอดใหญ่มาก
โอเคงั้นก็จะช็อปเพิ่มก็จะได้เป็น Top Spender แถมนะ ก็ยังได้ Spot Corrector นะฟรีมูลค่า 1,155 บาทมาอยู่กับตัวจ้ะ
ถ้าหนูจะเก่งขนาดนี้พี่ยอมหนูก็ได้เพื่อชีวิตคู่ของเรางั้นเอางี้เราสองคนอ่ะไปช็อป Eucerin กันต่อที่แอปคอนวี่ดีกว่า
โปรนะคะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 9 สิงหาคมไปช็อปกันเยอะๆนะจ๊ะ